สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยค่ะแอดก็มีช็อตเด็ดช็อต wow ในแมตช์ที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานั้นลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เมื่อวานนี้มาฝากค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่ทำเอาคนดูทั้งสนามนั้นแบบ wow แล้วก็อึ้งทึ่งกันแบบเรียกได้ว่าทั้งสนามเลย กับลูกเสิร์ฟเอสปิดแมตช์ของน้องบีมพิมพิชญาก๊กรัมย์ค่ะ ซึ่งลูกเสิร์ฟลูกนี้เนี่ยเป็นลูกเสิร์ฟไซด์โค้งที่โอ้โห ไม่ค่อยได้เห็นใครเสิร์ฟไซด์โค้งได้ขนาดนี้อะค่ะ แต่ก่อนจะไปดูนะคะแอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ คือเมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราก็ลงสนามพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะคะในนัดที่สอง ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ ก็ตามคาดนะ ก็เป็นทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานะคะที่ทุบเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้แบบก็ไม่ได้ยากนักนะคะ สามต่อศูนย์ เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าแมตช์นี้เนี่ยแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราก็มองว่าสาวๆของเราก็น่าจะเอาอยู่นะคะสำหรับการเจอกับฟิลิปปินส์ แต่ว่าแฟนๆก็จับตามองนะแมตช์เนี้ย แฟนๆก็ตั้งตารอคอยนะคะเนื่องจากว่าการเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยถึงแม้ว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าสาวๆเนี่ยน่าจะเอาชนะได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็น่าจะเป็นแมตช์ที่สนุกและก็มันแน่นอนนะคะต้องเชียร์สนุกแน่นอน เพราะว่าการเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยอย่างที่เราทราบกันเนาะว่าฟิลิปปินส์เขาก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็พัฒนาขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย และการเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะต้องเป็นมวยที่แบบเชียร์สนุกแน่นอนนะคะก็จะไม่ได้แบบเหมือนในนัดที่เจอกับสิงคโปร์เนาะซึ่งสิงคโปร์กับไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าระดับของเขากับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันมาก ซึ่งแบบนั้นเนี่ยแฟนๆก็มองว่าไทยก็น่าจะชนะแบบสบายๆชนะขาดได้นะคะแต่ว่าในนัดที่เจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยน่าจะสูสีกว่านัดแรกแฟนๆก็เลยตั้งตารอคอยกันนะคะแต่ว่าก็เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆนั้นแบบผิดหวังกันไปตามๆกันเลยนะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยไม่มีฟรีทีวีช่องไหนถ่ายทอดสดคู่วอลเลย์บอลหญิงไทยพบกับฟิลิปปินส์เลยทั้งๆที่กีฬาวอลเลย์บอลก็เป็นกีฬาที่แฟนๆชาวไทยของเรานั้นแบบชื่นชอบเยอะคือเป็นกีฬาที่ระดับต้นๆเลยอ่ะที่แฟนๆนั้นแบบชื่นชอบนะคะก็ตั้งตารอเชียร์กันแต่ว่าไม่มีฟรีทีวีช่องไหนถ่ายทอดเลย ทั้ง เอ็น บี ที ที Sport เจ็ด ไทยรัฐทีวีเนี่ย พี พี ที วี สามสิบหก หรือแม้แต่ช่องวัน สามสิบเอ็ด คือไม่มีช่องไหนถ่ายเลย แฟนๆนี่แบบกดไล่เช็คดูกันจนนิ้วเนี่ยจึงหยิกจะงอกันหมดแล้วนะคะ คือกดไล่ดูกันแบบจนปวดนิ้วไปหมดเลย แต่ว่าก็ไม่ไม่สามารถที่จะรับชมได้ ก็เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าใหญ่เลยนะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนแหละค่ะว่าในช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะมีช่อง True Vision Now เนาะที่ถ่ายทอดสดแต่ว่าแฟนๆส่วนใหญ่ก็ไม่สะดวกที่จะรับชมออนไลน์อะค่ะ ก็เลยทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเรานั้นออกมาบ่นกันระนาวเลยเนี่ยค่ะ ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันแต่ว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนั้น ไม่สามารถรับชมผ่านทางช่องฟรีทีวีได้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะทุกคน แอดมีไฮไลท์ในเซตที่สามมาฝากนะคะ ซึ่งแอดได้ทำลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูไฮไลท์เนี่ย ก็สามารถที่จะกลับไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ และหลังจากที่ไทยคว้าชัยชนะในแมตช์นี้มาครองนะคะ ก็ทำให้ไทยของเรานั้นผ่านเข้าสู่รอบรองในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ ซึ่งก็ไปรอเจอกับทีมอันดับสองของกลุ่ม บี นะคะ ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมค่ะ ก็มารอดูกันนะคะว่าเราจะเจอกับใครนะคะ ระหว่างอินโดนีเซียกับเวียดนาม ซึ่งคู่นี้จะลงสนามดวลกันวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าโมงสามสิบ นาทีนะคะ ห้าโมงเย็นนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแพ้ก็จะมาเจอกับไทยนะคะ ในรอบรองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรากลับมาที่คู่ไทยกับฟิลิปปินส์กันอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยมีหลายอารมณ์มากๆเลยนะ มีทั้งอารมณ์ดีใจเนี่ยที่สาวๆของเราชนะ แล้วก็มีอารมณ์แบบมีดราม่านะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าไม่สามารถแบบรับชมผ่านทางฟรีทีวีได้ และก็ยังมีช็อตที่ทำเอาแฟนๆนั้นแบบ wow ตะลึง ทึ่ง คือแบบอึ้งกันทั้งสนามเลยนะ ก็คืออย่างที่แอดเกริ่นไปตอนต้นอะนะ ก็คือจังหวะการเสิร์ฟเอสปิดแมตช์ของน้องบีม ซึ่งเป็นการเสิร์ฟไซด์โค้งที่ โอ้โห นึกว่าแบบลูกปั่นฟรีคิกไซด์โค้งของฟุตบอลเลยค่ะ คือไซด์โค้งจริงอะไรจริง ไม่ค่อยได้เห็นลูกแบบนี้นะ อันนี้แบบไซด์โค้งจริงนะคะ คือลิเบโร่ของเขาเนี่ยรับปุ๊บบอลก็ปลิ้นออกข้างสนามไปเลย คือขนาดเป็นคนที่รับเสิร์ฟดีที่สุดของทีมฟิลิปปินส์แล้วเนี่ย รับแล้วก็ยังปลิ้นไปเลยอ่ะ คือลูกแบบเนี้ยรับยากจริง รับยากจริงค่ะ ก็โค้งขนาดนั้นเนาะ ใครจะไปเอาอยู่ใช่ไหมคะ โอ้โห ไซด์โค้งสุดที่หนึ่งจริงๆนะคะลูกนี้ สุดยอดจริงค่ะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนพอได้ดูลูกเสิร์ฟ ลูกไซด์โค้งลูกนี้ของน้องบีมแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ มาคอมเมนต์กันหน่อย เลิศไหม ที่หนึ่งไหมคะ <laughs> ตั้งแต่ที่ดูวอลเลย์บอลมาเนี่ย เห็นลูกแบบเนี้ยบ่อยไหม และไซด์โค้งขนาดนี้ไหม คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบเนี่ย ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
และแน่นอนครับวันนี้ต้องขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติ และเสียงปรบมือดังๆให้กับไทย ทีมชาติไทยนะครับจะพักหนึ่งวัน ในการแข่งขันนะครับ แล้ว